สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูน้อยอีกนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ ชั่วโมงที่สองค่ะของสัปดาห์ที่สิบนะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในเรื่องการสืบพันธุ์ของพืชนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะทบทวนตัวอย่างกันไปก่อนนะคะ อันนี้ก็คือการเจริญเติบโตของต้นแอปเปิลนั่นเอง โดยเริ่มจากขั้นที่หนึ่งนะคะ การปลูกเมล็ดลงไปในกระถางค่ะ ขั้นที่สองนะคะ เกิดการงอกของเมล็ด ขั้นที่สามนะคะ กลายเป็นต้นอ่อนค่ะ สี่ กลายเป็นต้นโตเต็มวัยนะคะ ห้า ออกดอกค่ะ แล้วก็หกนะคะ ออกผลค่ะ เมื่อออกผลมาแล้วนะคะ ในผลก็จะมีเมล็ดใช่ไหมคะ เราก็เอาเมล็ดมาทำอย่างไรอีกคะ ก็เอามาปลูกอีกเหมือนเดิม ก็จะหมุนเวียนกลายเป็นวัฏจักรไม่จบไม่สิ้นนะคะ อันนี้นะคะเราเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชนั่นเอง ทีนี้เรามาทำกิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งค่ะ ออกแบบวัฏจักรชีวิตของพืช เราก็จะมาดูกันนะคะ ในกิจกรรมนี้นะคะ เราจะทำออกไปพร้อมๆกัน เราจะเริ่มตั้งแต่อันไหนดีเอ่ย อ่ะ เริ่มจากเมล็ดก็ได้ค่ะ อ่า พอเมล็ดเรานำเมล็ดไปปลูกใช่ไหมคะ ก็จะเกิดการงอกของเมล็ด เมื่อเกิดการงอกของเมล็ด ต่อมาด้วยอะไรคะ กลายเป็นต้นอ่อน เมื่อเป็นต้นอ่อนแล้วก็เติบโตไปเป็นต้นโตเต็มวัย เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปออกดอก เมื่อออกดอกเราก็ต้องมีการออกผล ในผลมีอะไรคะ อ่า มีเมล็ด เราก็เอาเมล็ดมาทำยังไงอีก มาปลูก อันนี้นะคะก็คือวัฏจักรการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง ค่ะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนเนี่ยนะคะ ทำแบบฝึกหัดค่ะ ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ห้าสิบเจ็ดอ่า เอาหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ อ่าเสร็จแล้วเปิดหน้าที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ คำสั่งนะคะให้นักเรียนเนี่ยเขียนแผนภาพแสดงวัฏจักรชีวิตของพืชดอกที่นักเรียนสนใจมา เด็กๆก็เปิดไปเลย เปิดหรือยังคะหน้าที่ห้าสิบเจ็ด อ่า ในหน้าที่ห้าสิบเจ็ดนี้นะคะ เขาจะให้เราเนี่ยเขียนแผนภาพวัฏจักรชีวิตของพืชที่เราสนใจมา ให้นักเรียนเนี่ย เขียนข้างข้างบนเลยนะคะ ตรงพืชดอกที่ปลูกเนี่ยคือต้นอะไรให้นักเรียนยกตัวอย่างมาหนึ่งต้น ค่ะ พอยกมาแล้วนะคะก็ให้นักเรียนเขียนชื่อลงไป เสร็จแล้วก็ให้วาดรูปแล้วก็เขียน ขั้นตอนกระบวนการเจริญเติบโตของพืชชนิดนั้นที่นักเรียนเลือกมาเลยนะคะ ตั้งแต่เมล็ด ต้นอ่อนเจริญเติบโต กลายเป็นต้นโตเต็มวัย จนออกดอกออกผลเวียนมาหาเมล็ดอย่างเงี้ยค่ะ ให้นักเรียนทำมา เสร็จแล้วด้านล่างก็ให้นักเรียนเขียนแผนภาพวัฏจักรชีวิตของ แล้วก็ต้นที่นักเรียนเลือกมานั่นเองอ่าอันนี้ให้ทำในหน้าที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาทางไลน์นี้เลย ไอ ดี นี้เลยนะคะ น้อยนาหนึ่งสองสามค่ะ อย่าลืมทำแล้วก็ส่งคุณครูด้วยนะคะ